คือที่คนไม่ happy กันกับการที่เปิดตามาเจอกับโลกความจริง เพราะว่าโลกความจริงที่เขาเจอเนี่ยมันขัดแย้งกับโลกมโนในหัวเขาไงแล้วมันเจ็บปวด ความทุกข์ในชีวิตของมนุษย์มีเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นความทุกข์เรื่องความเจ็บป่วยในร่างกายเศรษฐกิจเงินทองแต่มันมีทุกข์อีกอย่างที่น่าสนใจนั่นคือความทุกข์จากการมโนสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายถ้าใครต้องการจะปรึกษาผมเป็นการส่วนตัวนะครับติดต่อทางไลน์นี้เลยครับ และนี่เป็นภาพ one on one นะฮะที่สุภาพสตรีท่านหนึ่งมาปรึกษาผมเพราะว่าเธอมีความทุกข์ของการมโนและของจริงไปเจอผู้ชายก็ทุกข์ไม่เจอก็ทุกข์เอาไงดี ถ้ามันไม่ง่ายแปลว่าเราต้องมี choice ให้เยอะคำว่ามี choice ไม่ใช่เราใช้คนเป็นผักปลาแต่การมี choice แปลว่าเราต้องเรียนรู้เยอะๆเพื่อจะได้รู้ว่าแบบไหนเข้ากับเราได้จริงๆแต่ก่อนที่เราจะมี choice เราต้องเข้าใจในจุดที่เราต้องพัฒนาข้างในของเราก่อนด้วยนะเพราะเราออกไปเป็นโหมดเดิมมันก็จะมีผลลัพธ์เหมือนเดิมชีก็เคยเป็นเหมือนอยู่นะแต่ที่มาเจอความจริงว่าการมีแฟนจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะอยู่คนอยู่คนเดียวในเชิงของสถานะแต่อย่าอยู่จริงอยู่ในเชิงสถานะคือยังไม่เป็นแฟนกับใครแต่ก็คุยอะคุยได้ดินเนอร์ได้ไม่ทำอะไรเกินเลยทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับพฤติกรรมของตัวเราเองอะไรเงี้ยคือที่คนไม่ happy กันกับการที่เปิดตามาเจอกับโลกความจริงเพราะว่า โลกความจริงที่เขาเจอเนี่ยมันขัดแย้งกับโลกมโนในหัวเขาไงแล้วมันเจ็บปวดแต่มันไม่ได้เจ็บปวดจากความจริงแต่มันเจ็บปวดจากสิ่งที่ตัวเองเพ้อเจ้อมามาก่อน แล้วก็ไปยึดมั่นตรงนั้นยิ่งอยู่ยึดมั่นเท่าไหร่นะ ในในทางของชีววิทยาฮอร์โมนวิทยาประสาทวิทยาเนี่ยยิ่งเราคิดในเรื่องเดิมซ้ำซ้ำซ้ำเนี่ย ร่างกายเราจะผลิตเคมีคือสมองมันจะส่งสัญญาณลงไปในต่อมไร้ท่อต่างๆในร่างกายให้ผลิตฮอร์โมนฉีดเข้ามาในตัวเราความทรงจำเนี่ยจะอยู่ที่สมองแต่ร่างกายคือมันจะจำความรู้สึกคราวนี้เวลาเรามโนเราเพ้อเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับมีความสุขแล้วมันก็ฉีดในร่างกายเว้ยฉีดฉีดฉีดเสร็จฉีดเสร็จปุ๊บวันหนึ่งสมองเจอความจริง ชิบหายมันไม่ได้ใช่อย่างที่เราคิดนี่หว่าแต่ร่างกายมันไม่รู้มันต้องการฮอร์โมนเดิมเพราะมันหิว มันเคยดูถูกส่งอยู่ตลอดเวลาไงถามว่าทำไมถูกส่งตลอดเวลาทุกครั้งที่เราคิดไม่ใช่ทุกครั้งที่เราเจอเขาด้วยนะ ทุกครั้งที่เราคิดร่างกายก็ได้รับนะมันไม่มันไม่ใช่แค่เจอเขาไปกินข้าวดูหนังอย่างเดียวแค่นั่งคิดถึงเขาเนี่ยร่างกายก็ได้รับฮอร์โมนนั่นแหละคราวนี้เมื่ออยู่อยู่ใน โลกความจริงมองความจริงปรากฏขึ้นมาชิบหายมันไม่เป็นอย่างนั้นปุ๊บแต่ร่างกายต้องการความรู้สึกเดิมทำไงอ่ะ ก็ทำให้เราอยากไปเจอแต่พอไปเจอก็รู้สึกแม่งไม่ใช่มันความจริงที่เราปรากฏมันไม่ใช่มันก็เกิดการขัดแย้งในตัวทุกข์ไหมล่ะนี่คือนี่คือจิ๊บอยากจะบอกไว้ก่อนนี่คือสิ่งที่จะได้รับ ทางเดียวที่จะเลี่ยงชีวิตแบบนี้ได้ นั่นคือการมีสติในการดำเนินชีวิตครับ มีสติที่ไม่พาตัวเองไปเจอกับอะไรที่สามารถเป็นปัญหาได้สำหรับใครนะฮะที่ต้องการพัฒนาเรื่องสติในการมีความรักนะฮะผมมีคอร์สดีๆที่ทุกท่านสามารถเรียนที่บ้านได้ ผ่านเว็บไซต์หรือ Facebook ก็ได้นะครับ นั่งเรียนสบายๆให้ติดต่อกับทีมโค้ชของผมในไลน์นี้ครับ เดี๋ยวเขาจะบอกนะฮะว่าคุณเหมาะกับคอร์สไหน แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมไม่เป็นไรฮะ สามารถสอบถามคำถามเบื้องต้น เราตอบให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก็แค่อยากจะให้สุภาพสตรีทุกคนสบายใจ เพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ปะ?